ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาวัดปูถมดิน หรือ วัดปูนิรนาม ก็พี่น้องทุกท่านที่เคารพครับที่เขามาเบิ่งเขามาชมแล้วทั้งช่องพงพะรวยกะ กับขอบคุณ ที่พี่น้องติดตามและเขามาเบิ่งเขามาชม ครับผมก็ได้มีโอกาสเขามาเบิ่งวัดพระอาจารย์ถมดิน ก็เพิ่นก็ถมก็ รถก็ก็พอแล้วแต่ก็ก็ยังพันที่เสร็จสิ้นเพราะว่าก็เขต ปรับ เนื้อที่นาดินก็บ่นี่บ่ทันแล้วบ่ทันสมบูรณ์ครับ ก็พี่น้องก็มาเบิ่งเนาะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดแหน่ มีความต้องการว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดแหน่เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำบ่เพิ่นสิเฮ็ดกุฏิ ก็รอโอกาสนั้น เพราะว่าก็ยังปัจจัยยังบ่ได้พอ ก็รอเบิ่งไปสักก่อนนะครับเนาะอย่างมื้อนี้เพิ่นก็เอิ้นมาให้มาปรึกษากันเรื่อง เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดกุฏิเพิ่นว่าซั่น ต่อไป แล้วก็รอ ถมถมที่นี่ก็ให้เคลียร์ให้เกียรติให้แล้วก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นได้เลขแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาปรึกษาว่าสิเอาจังไดดีเรื่องเลขเรื่องเบอร์ แต่ว่าเลขเพิ่นก็บ่ถูกดอกงวดว่าหั่นผู้ถูกก็ถูกแน่อยู่ก็บ่หลาย แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้วงวดนี้ อาจสิถูกหรืออาจสิบ่ถูกเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง เขามาเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจังได เพราะว่า ก็บ่ แน่ใจว่ามันสิถูกซุงวดเพิ่นว่าก็ มันก็มีงวดเข้างวดออกอยู่ ถูกมาค่ำๆค่ำๆมาก็มาผิดงวดหนึ่งสองงวด มันก็เข้าอีกอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าซั่นเด้ แถวก็พี่นาคพิพิจารณาเบิ่งเนาะครับว่า ตัวเลขเพิ่นสิว่าจังไดมื้อนี้ เฮาก็ค่อยเบิ่งในคลิป นี่ล่ะครับ พอมาเบิ่งเนี่ยที่ที่ดินที่เพิ่นถมแล้ว ก็ บ่ทันแล้วปรับเนื้อที่เนื้อที่บ่ทันแล้ว ปรับหน้าบ่ทันได้แล้ว ครับก็ ให้พี่น้องที่เพิ่น โอนเงินมาถมดิน มาจ้างรถ มาซื้อดินมาซื้อหินมาถมนี่ก็ ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มีน้ำใจมาทำบุญน้ำทานน้ำเพิ่น เพิ่นก็บอกว่ากราบขอบพระคุณพี่น้องญาติโยมเด้อซอยกันแหน่หลายๆคน แอดมินทุกท่าน ที่มาใน มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นวางซั่น ผมก็ดีใจ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น ทั้งช่องพงพะรวย แล้วก็ บุญพารวย บุญพาโชคเพิ่นก็เป็น จัดใหญ่นำทีมเพิ่นเป็นช่องใหญ่นะครับ ครับขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม และมาถมดินมาทำบุญนำทานนำเพิ่น มีปัจจุปัจจัย ช่วยเหลือเพิ่น เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้าง ก็บ่ได้แล้วอยู่ครับก็ถือว่าไว้เติบอยู่ พี่น้องก็เอาใจซอยกัน ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ ถือว่าได้สมมาพระควรอยู่ ปัจจัยหรือว่าเงินบริเพิ่นบริจาค มาสมทบสร้างดินมาถมดินให้เพิ่น ถือว่าขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่มีน้ำใจในจุดนี้ มองเห็นความสำคัญของในวัด ในว่าพระพุทธศาสนา ลิงเห็นว่าญาติโยมคือสิ มีจิตใจใส่ศรัทธามาสร้างน้ำเพิ่นเพิ่นก็ว่า ก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ สร้างน้ำทำบุญ เฮ็ดบาทหนึ่งก็ได้บาทหนึ่งเฮ็ดสองบาทก็ได้สองบาทได้บุญได้กุศล พระอานิสงส์หลาย สร้างวัดสร้างศาลาสร้างน้ำทำบุญให้เพิ่น ผมก็ดีใจนำภูมิใจพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งเขามาชม ที่โอนเงินมาทานนำเพิ่นมีปัจจุปัจจัยมาสร้างน้ำเพิ่น ก็ดีใจครับ ผมก็ภูมิใจ ในช่องพงพารวยก็เป็นช่องช่องน้องใหม่ใหม่ๆคนติดตามก็ยังบ่ทันได้หลาย ค่าแรงค่าตัวก็ยังบ่ทันได้ได้ ก็ฝากในจุดนี้พี่น้องทุกท่านนะครับเด้อ ฝากช่องใหญ่ๆเพิ่น บุญนำโชค เพิ่นเป็นแกนนำ เป็นช่องใหญ่ผมก็ มานำเพิ่น ว่าเป็นหอยลอยน้ำขาดก็ว่าได้เพราะว่าเป็นช่องน้อย ช่องใหม่ สิ่งใดที่ผมขาดตกบกพร่องก็กราบประทานอภัยด้วยณขนาดนี้ณตอนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นน้องใหม่ หัดใหม่หัดเว้าใหม่บ่ทันได้บ่ทันได้เก่งบ่ทันได้เว้าเก่ง เฮ็ด YouTube เฮ็ดช่องก็บ่ทันได้เก่ง เพราะฉะนั้นผมก็กราบประทานอภัยกราบขอโทษสิ่งใดที่ผมทำผิด หรือว่าล่าช้าหรือว่า สิบ่ถูกใจครับพี่น้อง ว่าได้ดีขึ้น ก็กราบประทานอภัยกราบประทานโทษทุกท่านนะครับเด้อ เพราะฉะนั้นผมก็สิพยายาม ทำในจุดทำในจุดนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เสียพี่น้อง ติดตามมาเบิ่งแล้วก็ว่าเออดีขึ้นเว้ยพงพารวยเอ้ย ให้เพิ่นได้ว่าจังซี่ผมก็สิยอมรับ ผมก็จะได้ดีใจมีกำลังใจทำงานขึ้น เพื่อพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ผมก็จะได้มีกำลังใจ ทำงานให้พี่น้องได้คลิป เด็ดๆดีๆให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชมทุกท่านเนาะครับ เพราะว่าผมก็เป็นช่องน้องใหม่ ที่เพิ่งทำเพิ่งเฮ็ดยังบ่ทันถึงเดือนอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็กราบขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมทางช่องพงพารวย ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม เนาะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาพระอาจารย์ เพิ่นก็ได้ถมดินถมหยังกันไว้เรียแล้วเพิ่นก็สร้างเหล็กสร้างหยังสร้างก็เขามาเฮ็ด การเฮ็ดงานนำเพิ่น เตรียมสิเฮ็ดต่อไปเพิ่นก็เพิ่นก็มีแนวทางแนวการสร้างก็เขามาเฮ็ดทุกมื้อทุกท่านก็เขามาเบิ่ง ผมก็เลยได้มาเบิ่ง นำเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้แล้วในจุดใดยังจุดใด เฮาก็ได้เบิ่งช่วยกันพี่น้องผู้เพิ่นถมดินผู้เพิ่นออกเงินมาบริจาคเงินมาถมดินถมหยัง เพิ่นเฮ็ดหม้องใดเพิ่นเฮ็ดไปน้อยแล้วไปยังเพิ่นก็อยากเห็นอยากรู้คือกัน เพราะฉะนั้นผมก็มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งทุกท่านนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอีหลีเพิ่นเป็นเป็น เป็นวัดที่เพิ่นสร้างเป็นวัดที่พัฒนา เป็นครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมัก สร้างอีหลีครับก็ยอมรับ เพราะฉะนั้นพวกผมทีมงาน พงพระรวยกับบุญพระโชค กับหมู่ YouTube แอดมินนี่ก็หลายหลายช่องที่มานำกัน มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณที่เฮาที่เฮาก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่น ที่มี บุญกุศลได้สร้างบุญนำเพิ่นก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านคือกัน นะครับ แต่ว่าบ่เพิ่น เพิ่นฝันก็ว่าเพิ่นฝันแล้วงวดนี้ ก็เลยได้ว่าสิได้มาเว้านำเพิ่นเพิ่นก็สิให้คำปรึกษาแนะนำเป็นจังไดเฮ็ดจังไดก็สิได้สิได้ สิได้มีโชคงวดนี้เพิ่นว่าจั่งซั้นก็พวกผมก็เลยมาแล้วงวดนี้ แต่ว่าก็ สิแม่นบ่แม่นนั่นก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจังได อ่ามันสิเป็นตานั่นบ่เป็นตาได้โชคนำเพิ่นบ่งวดนี้แต่งวดว่าหั่นบางคนก็ว่าได้แหน่บางคนก็ว่าบ่ได้แต่ว่าก็ส่วนมากก็บ่ได้ล่ะครับเพราะเลขมันมาตรงกันหลาย หาซื้อก็ยาก ก็ดีแล้วบ่ถูกบางหันแต่ว่างวดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่น คืออยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยโทรมาให้คุยกันมาปรึกษากันมื้อนี้ ก็ ผมก็พยายามติดต่อติดตามพระอาจารย์มาตลอด แต่งวดก่อนเพิ่นก็มางวดนี้อีกเพิ่นก็ว่า งวดนี้เพิ่นสิว่าแนวนั้นก็มาคอยฟังมึงอีกคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้อง ผมก็ขอบบุญขอบคุณที่ มีเพิ่นมีผู้เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม มามาเข้ามาติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องพงพารวยก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆท่าน ทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม แต่ตอนนี้ก็เป็นช่องน้องน้องน้องใหม่อยู่บ่ได้หลายบ่ให้คนหลายคนเบิ่งบ่ได้หลาย ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณเนาะคอยขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าว่า สิเป็นช่องใหญ่นำเพิ่น ครับผมก็เพิ่งทำเพิ่งเฮ็ดประมาณเดือนหรือบ่ถึงเดือนนะครับ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง พี่น้องบางคนก็ได้โอนเงินโอนทองมา มาสร้างน้ำทำบุญน้ำเพิ่น ถมดินแล้วก็จริงแต่ว่ายังห้องน้ำยังกุฏิก็บ่ได้แล้ว ปาดนาดินเตรียมนาดินก็ยังบ่ได้แล้วแต่งตกแต่งยังบ่ได้เสร็จครับ เป็นเหล็กเป็นลาเป็นไม้เป็นไหลเพิ่นก็สั่งเข้ามาเฮ็ดเรื่อยๆ ปูนก็สั่งเข้ามาเหล็กก็สั่งเข้ามาอยู่ ก็บ่ถือว่าบ่ได้แล้ว เพิ่นก็ก็สิให้สร้าง ดำเนินการต่อไปเนาะครับ เพราะผมก็ได้แต่เป็นสะพานบุญแล้วก็มาเบิ่งนำเพิ่น เพิ่นก็สิเว้าให้ฟัง ชี้แนะแนวทางให้ เพื่อพี่น้อง ผู้บ่ได้มาผู้บ่ได้ อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้สิได้เข้ามาเบิ่งในคลิปผมก็สิเข้าใจว่าเพิ่นสร้างอีหลี เพิ่นทำอีหลี พวกผมก็เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งช่องพงพารวย ก็กราบขอบพระคุณนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอสิผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเบิ่งกันต่อเนาะพี่น้อง ช่องพงพารวยขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คลิปใหม่ๆตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆก็จะได้เบิ่งต่อไปงวดต่อไป งวดนี้ก็จะได้เบิ่งต่อไปว่าเออพงพารวยได้คลิปเด็ดมาแล้วได้เลขมาแล้ว ก็สิได้ว่าก็จะได้เห็นพร้อมกัน นะครับเด้อ กราบขอบบุญขอบคุณครับสำหรับช่องนี้ ช่องพงพารวยนี่เอามาคลิปมาให้เบิ่งสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับ